สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินนำเสนอให้ชมกับรถ nissan navara ปี 2011 นะคะ เป็นรถกระบะตัวสูงค่ะ รถสวยๆ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ราคา 115,000 บาทค่ะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์เย็นเพลงมีฟังค่ะ สามารถเดินทางไกลได้ ขับขี่ใช้งานวิ่งได้ปกติพร้อมลุยเข้าสวนเข้าไร่ก็ไปกันได้นะคะ 115,000 บาทค่ะ กับรถกระบะมือสองนะคะ เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซล แคปเปิดได้กว้างๆ ขึ้นลงสะดวกภายในสภาพสวยงามตามรูปเลยนะคะ รถพร้อมใช้พร้อมขับค่ะทุกท่านอยู่แถวพุทธบูชา 39 ค่ะคันนี้ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อด้วยตนเองตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้านะคะ และไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ทางเราเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ